สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ คลิปนี้เราก็มาพบกับแนวทางหวยฮานอยกันอีกเช่นเคยนะคะ แนวทางหวยฮานอยแอดก็จะใช้สูตรเน้นวิ่งรูดตัวเจาะในการคำนวณหวยฮานอยทั้ง 4 ฮานอยนะคะ ได้แก่ฮานอยเฉพาะกิจ ฮานอยพิเศษ ฮานอยปกติ และฮานอย VIP ค่ะ ก่อนจะมารับชมแนวทางหวยฮานอยของวันนี้กันนะคะ ย้อนไปตรวจหวยฮานอยของเมื่อวานกันก่อนนะคะ ว่าแนวทางที่แอดวางไว้จะเข้าดีอีกหรือเปล่านะคะ ผลการออกหวยฮานอยเมื่อวานนี้นะคะ บนออก 258 ล่างออก 36 ค่ะ บนไม่เข้านะคะ ส่วนล่าง เราก็เข้านะคะ เข้าวิ่งรูด 3 ค่ะ มาตัวเด่นเลยนะคะ ส่วนเจาะไม่แตกนะคะ แอดก็ขออภัยด้วยนะ แอดไม่ได้เจาะ 36 ไว้นะคะ ฮานอยเฉพาะกิจก็เข้าวิ่งรูด 3 ล่างเด้อ ใครตามแอดก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ เรามาตรวจหวยฮานอยพิเศษของเมื่อวานกันต่อนะคะ เมื่อวานนี้นะคะ ผลหวยฮานอยพิเศษ บนออก 070 ล่างออก 74 ค่ะ บนนะคะของเราก็มี0เข้านะ เข้าวิ่งรูด 0 บนนะคะ มาตัวรองนะคะ ส่วนเจาะ ไม่ได้เจาะ 07 เอาไว้นะคะ เจาะไม่แตกนะ แอดก็ขออภัยด้วยนะคะ ส่วนล่างนะคะออก 74 ไม่เข้านะคะฮานอยพิเศษก็เข้าวิ่ง 0 บน แล้วก็เข้ารูดนะคะออก 70 นะคะ ใครตามฮานอยพิเศษเมื่อวานนี้แอดก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ เราก็มาตรวจหวยฮานอยปกติกันต่อนะคะ แนวทางเมื่อวานนี้นะ ผลการออกหวยฮานอยปกตินะคะ บนออก 987 ล่างออก 64 ค่ะ แนวทางของเมื่อวานแอดให้เน้นวิ่งรูด 1 กับ 2 นะ ก็ไม่มีติดมาเลยนะคะ ก็ไม่เข้านะ แอดก็ขออภัยด้วยนะคะฮานอยปกติไม่เข้าเด้อ เรามาตรวจหวยฮานอย VIP ฮานอยสุดท้ายของเมื่อวานกันต่อนะคะ ผลการออกหวยฮานอย VIP เมื่อวานนี้นะคะ บนออก 062 ล่างออก 81 ค่ะ บนก็เราก็มี0ติดมานะคะ เข้าวิ่งค่ะ วิ่ง0นะคะ มาตัวรอง ส่วนรูดไม่เข้านะคะ เพราะว่า0อยู่ในตำแหน่งหลักร้อยนะคะ ล่างออก 81 ล่างก็เราก็มี 8 ติดมาเหมือนกันค่ะ 8 ก็ เข้าวิ่งรูดนะคะ วิ่งรูด 8 ค่ะ ส่วนเจาะไม่เข้านะคะ แอดไม่ได้เจาะ 81 เอาไว้นะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ สรุปแล้วก็ฮานอย VP เมื่อวานนะคะ ก็เข้าวิ่ง 8 กับวิ่ง 0 มาทั้งคู่เลยนะคะ ส่วน 8 นี้ก็เข้ารูดด้วยเช่นกันค่ะ แอดก็ได้ตรวจหวยฮานอยของเมื่อวานนี้ทั้ง 4 ฮานอยครบหมดแล้วนะคะ สรุปแล้วก็แนวทางเมื่อวานเข้าทั้งหมด 3 ฮานอยค่ะ จะเข้าเน้นวิ่งรูดเป็นหลักนะคะ เจาะก็ไม่ติดมาเลยเนาะ แอดก็ขออภัยด้วยนะคะ แนวทางก็มีเข้าไม่หลุดกันได้นะคะ เดี๋ยวเรามารับชมแนวทางหวยฮานอยของวันนี้กันต่อนะคะ มารับชมแนวทางหวยฮานอยเฉพาะกิจ แนวทางแรกของวันนี้กันก่อนนะคะ งวดวันที่ 28 มิถุนายนนะ เน้นวิ่งรูดเป็นหลักนะคะ แอดให้ เด่น 5 รอง 9 ค่ะ ชุดเจาะนะคะ แอดก็จะมีทั้งหมด 8 ชุดด้วยกันนะคะ แบ่งเป็นชุดเด่น 4 ชุดนะคะ และชุดรอง 4 ชุดค่ะ ชุดเด่นนะคะ มี 54 56 57 และ 58 ค่ะ ชุดรองนะคะ มี 91 94 95 และ 97 ค่ะ รวมชุดเจาะทั้งหมด 8 ชุดนะคะ เดี๋ยวแอดจะเน้นตัวที่ชอบเป็นพิเศษเพียง 2 ชุดเท่านั้นนะคะ ชุดแรกนะคะแอดชอบ 56 ค่ะ และอีกชุดหนึ่งนะคะ 94 นะคะ ใครชอบ 2 ชุดตามแอดเลยนะคะ หากใครไม่ชอบก็เจาะทั้งหมด 8 ชุดค่ะ หรือเลือกชอบตัวที่เราชอบก็ได้นะคะ อย่าลืมนะคะ เน้นวิ่งรูดเป็นหลักค่ะ วิ่ง 5 รูด 5 วิ่ง 9 รูด 9 นะคะ เรามาดูแนวทางหวยฮานอยพิเศษกันต่อนะคะ เน้นวิ่งรูดนะคะ แอดให้นะคะ เด่น 7 รอง 1 ค่ะ ชุดเจาะก็มีทั้งหมด 8 ชุดเช่นกันนะคะ จะมีชุดเด่น 4 ชุด และชุดรอง 4 ชุดค่ะ ชุดเด่นนะคะ มี 70 73 78 และ 79 ค่ะ มาดูชุดรองกันบ้างนะคะ 15 16 17 และ 19 ค่ะ รวมชุดเจาะทั้งหมด 8 ชุดนะคะ เดี๋ยวแอดจะเน้นตัวที่แอดชอบเป็นพิเศษเพียง 2 ชุดเท่านั้นนะคะ แอดชอบ 78 ค่ะ และ 19 นะคะ 2 ชุดนี้นะคะที่ชอบส่วนตัวนะ ใครชอบตามแอดก็ 2 ชุดนี้ได้เลยค่ะ ใครไม่ชอบก็เจาะ 8 ชุดไปนะคะ เลือกชอบตัวที่เราชอบก็ได้นะคะ เน้นวิ่งรูดเป็นหลักนะคะ วิ่ง 7 รูด 7 วิ่ง 1 รูด 1 ค่ะ เรามาดูแนวทางหวยฮานอยปกติกันต่อนะคะ เน้นวิ่งรูดเป็นหลักเด้อ แอดให้นะคะ เด่น 4 รอง 0 ค่ะ ชุดเจาะก็มี 8 ชุดเช่นกันนะคะ แบ่งเป็นชุดเด่น 4 ชุดค่ะ ชุดรอง 4 ชุด ชุดเด่นนะคะ มี 43 46 47 และ 48 ค่ะ ชุดรองค่ะ มี 04 06 07 และ 08 ค่ะ เดี๋ยวแอดจะเน้นตัวที่แอดชอบให้ 2 ชุดเท่านั้นนะคะ ชอบ 46 ค่ะ และ 07 นะคะ ใครชอบตามแอดก็ 2 ชุดนี้ได้เลยค่ะ หากใครไม่ชอบก็เลือกเจาะ 8 ชุดได้เลยนะคะ เน้นวิ่งรูดเป็นหลักนะคะ วิ่ง 4 รูด 4 วิ่ง 0 รูด 0 ค่ะ เรามาดูแนวทางหวยฮานอย VIP ฮานอยสุดท้ายของวันนี้กันต่อนะคะ เน้นวิ่งรูดเป็นหลักค่ะ แอดให้ เด่น 8 รอง 9 นะคะ ชุดเจาะก็จะมีทั้งหมด 8 ชุดนะคะ แบ่งเป็นชุดเด่น 4 ชุด และชุดรอง 4 ชุดเช่นกันค่ะ ชุดเด่นนะคะ มี 81 82 86 และ 87 ค่ะ ชุดรองบ้างนะคะ มี 91 93 97 และ 98 ค่ะ รวมเจาะทั้งหมด 8 ชุดนะคะ เดี๋ยวแอดจะเน้นตัวที่แอดชอบเป็นพิเศษเพียง 2 ชุดนะคะ ชอบ 86 ค่ะ และ 98 นะคะ 2 ชุดนี้นะคะที่แอดชอบเป็นพิเศษ หากใครชอบตามแอดก็แค่ 2 ชุดนี้นะ หากใครไม่ชอบก็เลือกเจาะได้เลยนะคะ ทั้ง 8 ชุดนะ เน้นวิ่งรูดเป็นหลักนะคะ วิ่ง 8 รูด 8 วิ่ง 9 รูด 9 ค่ะ แอดก็ได้วางแนวทางหวยฮานอยทั้ง 4 ฮานอยของวันนี้ครบหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นค่ะ ผิดถูกแอดก็ขออภัยไว้ล่วงหน้าด้วยนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยทุกครั้งนะคะ แนวทางย่อมมีเข้ามีหลุดกันได้เสมอค่ะ ควรจัดแบบเบาๆนะคะ เสี่ยงโชคแบบเบาๆนะ การลงทุนมีความเสี่ยงนะคะ แอดก็ขอฝากคลิปนี้ให้ท่านผู้ชมพิจารณาแนวทางหวยฮานอยทั้ง 4 ฮานอยกันอีกทีหนึ่งนะคะ ถ้าชอบก็จัดไปค่ะ หากไม่ชอบก็เข้ามารับชมเพื่อความบันเทิงกันได้นะคะ เราไม่จำเป็นต้องเสี่ยงโชคกันทุกวันก็ได้นะคะ เย็นนี้ก็มารอลุ้นรอฟังผลกันนะคะ ว่าแนวทางทั้ง 4 ฮานอยที่แอดได้วางไว้สูตรเน้นวิ่งรูดตัวเจาะ จะมีฮานอยไหนเข้าบ้างนะคะ แอดก็ขอให้ทุกท่านโชคดี เฮงเฮงรวยรวยปังปังกันอีกนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ชอบแนวทางของวันนี้นะคะ รบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม พร้อมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะคะ เวลาแอดมีแนวทางเลขเด็ดมาใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปต่อไปค่ะ ขอบพระคุณทุกกำลังใจดีๆ ขอบพระคุณทุกท่านมากๆนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางเลขเด็ดช่องของแอดกันนะคะ และพบกันใหม่ในคลิป แนวทางหวยฮานอยรวมสูตรเม็ดเดียวนะคะ วันนี้แอดก็ขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ